สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีฉลูนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานจะได้งานใหม่ใช้ความรู้ประสบการณ์แก้ปัญหาในงานได้ เจอวิธีที่ใช่จากการเรียนรู้ค้นคว้าหรือคำแนะนำใช้คนมีการศึกษานะคะ การเงินก็มีเงินเพิ่มจากการใช้ความรู้หรือการศึกษาใช้ความรู้หาเงินจนซื้อบ้านซื้อรถได้นะคะ ความรักถ้าคนโสดก็รักไม่ยุ่งมุ่งงานมุ่งเรียน โสดแต่ก็มีอะไรให้ทำมีเรื่องให้โฟกัสหรือหากมีใครเข้ามาอาจจะได้ปริญญาใจนะคะ ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะได้คู่ที่ใช่ คู่ที่ช่วยส่งเสริมชีวิตการงานการศึกษา สุขภาพก็จะได้พบเจอหมอเฉพาะทางที่มีความรู้ หรือให้หาหมอเฉพาะทางจะได้ยาถูกโรค ป่วยรักษาให้หายขาดได้นะคะ โชคลาภก็จะได้จากเพื่อนหญิงให้โชคนะคะ มีโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน ความต่างกันที่ร่วมมืออยู่ด้วยกันจะมีผู้เสียสละมีคนใจเย็นและใจร้อนอยู่ด้วยกัน งานหยุดชะงักชั่วคราวจะเป็นงานออนไลน์นะคะ การเงิน มีติดขัดเล็กน้อย มีการช่วยเหลือดูแลคนรักหรือคนรักดูแลให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายทวงเงินก็จะได้มากกว่านะคะ ความรักถ้าคนโสดก็จะเจอคนที่ต่างแต่เติมเต็มได้ ถ้าคนมีคู่แล้วก็แตกต่างแต่ก็สมดุล ต่างคนต่างเป็นในแบบของตัวเอง มีการดูแลและการได้รับการดูแลนะคะ สุขภาพก็ระวังเท้าเข่ากล้ามเนื้อเอ็นจากการใช้โทรศัพท์มากไปนะคะ โชคลาภก็จะได้จากหญิงอายุน้อยกว่าแต่ก็ไม่มากนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน ทำสิ่งที่รักโครงการหรือบริษัทตอนเริ่มต้นรักสิ่งนั้นมากอย่างจริงใจ การดูแลเลี้ยงดูงานมีลูกน้องก็เหมือนเลี้ยงลูกนะคะ การเงินก็มีออมแต่น้อยสามารถดูแลออมเพิ่มต่อยอดให้ดีได้นะคะ เงินหมดไปเพื่อลูกจ่ายแต่ก็มีความสุขนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็จะเจอแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่โสดก็มีความสุขเพราะมีเรื่องให้คิดให้รับผิดชอบที่รักอยู่แล้ว ถ้าคนมีคู่แล้ว ความรักก็มุ่งไปที่ลูกหรือสิ่งที่ทั้งคู่ได้ทำร่วมกันมา ไม่ใช่รักแบบหนุ่มสาวหวือหวา เป็นรักที่ต่างดูแลเป็นรักจริงใจนะคะ สุขภาพปกติไม่มีเรื่องน่ากังวลนะคะ โชคลาภก็จะได้จากลูกหรือคนอายุอ่อนกว่านะคะ ท่านที่เกิดวันพุธการงาน งานการตลาดงานสร้างภาพลักษณ์ งานนำเสนอให้ดูดีเป็นการเตรียมสัมภาษณ์งานงานแต่งหน้าทำผมทำสวยนะคะการเงินก็มีกินมีใช้ไม่ลำบากการเตรียมทำ statement ขอสินเชื่อใช้เงินลงทุนให้กับตัวเองนะคะ ความรักถ้ายังโสด ก็ยังอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวกำลังเตรียมพร้อมมีใครใหม่แต่ยังไม่มีใครในช่วงนี้ถ้าคนมีคู่แล้วการดูแลกันดี มีการรักษาหน้าให้เกียรติซึ่งกันและกันดีเป็นคู่ที่มีความคล้ายคลึงกันมาก สุขภาพอ้วนง่ายระวังโรคอ้วนนะคะสุขภาพทางความงามผิวหน้าขนผม โชคลาภก็จะได้จากผู้หญิงอ้วนนะคะหรือช่างแต่งหน้าของเราเองนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสการงาน จะโดนสั่งพักสั่งให้หยุดคิดจะทำการใดจะโดนเบรกจากผู้มีอำนาจหรือนายทุน อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรนะคะการเงินก็เงินหยุดชะงักกู้ไม่ผ่านทวงหนี้ก็ไม่ได้นะคะ ความรักถ้าโสดก็อย่าเพิ่งคิดมีใครเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม กับความรักนะคะถ้าคนมีคู่แล้วผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนถ้าคู่ฐานะดีกว่าก็จะมีอำนาจมากกว่าควบคุมเราได้ทุกอย่าง สุขภาพก็ให้หยุดพฤติกรรมเดิมๆที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพหมอสั่งให้หยุดให้เข้ารับการรักษาด่วนนะคะ โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์การงาน รู้ข้อบกพร่องของตนเองรู้ปัญหาแต่ยังไม่ลงมือแก้ไขเป็นปัญหาที่รู้มานานแล้ว องค์กรมีสิ่งที่เกินจำเป็นกระบวนการเยอะไปการเงินก็ลงทุนผิดที่มีสินทรัพย์ส่วนเกินที่ไม่ให้ดอกผลแต่ก็ไม่ตัดใจขาย มีหุ้นเสียหุ้นติดดอยลูกหนี้เยอะแต่ก็ไม่มีใครจ่ายนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองขาดความมั่นใจที่จะมีใครใหม่ควรดูแลตัวเองรักตัวเองให้ดีก่อนจึงจะเจอคนที่เหมาะสมถ้าคนมีคู่แล้วก็อยากมีอยากทำอะไรหลายอย่างร่วมกันแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือสักทีชีวิตคู่ชิลมากเกินไปนะคะ สบายเกินพอดีค่ะสุขภาพก็ระวังโรคที่เกิดจากน้ำหนักมากเกินความดันเบาหวานหัวเข่าโชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน จะเป็นงานติดขัดมีการโดนสั่งหยุดพักจนกว่าจะทำให้ถูกต้องเพราะทำผิดแต่แรกปัญหา ก็จึงตามมา อาจจะทำผิดกฎโดนการลงโทษนะคะการเงินก็มีปัญหาให้เสียเงินเล็กน้อยเงินติดขัดไม่คล่องตัวเงินที่คาดว่าจะได้ติดขัดล่าช้า ขอสินเชื่อก็ยังไม่ผ่านลูกหนี้ก็ยังไม่มีจ่ายนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็ยังไม่ได้เริ่มใหม่ยังติดยังขัด จากเรื่องที่เคยทำไว้โดนผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย ในใจลึกๆก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกต้องที่จะเริ่ม ถ้าคนมีคู่แล้วก็ขัดกันทำอะไรก็เห็นไม่ลงรอยกัน เพราะทำผิดมาก่อนจึงโดนสั่งเบรกไม่ให้ทำบางอย่าง มีปัญหาใช้เงินแก้ได้นะคะ สุขภาพก็ระวังการเดินการเคลื่อนตัวติดขัดไม่สะดวก ได้กระทำอะไรไม่ดีต่อร่างกายก็ทำให้ร่างกายงอแงก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ